บ๊ายบาย กลับก่อนนะจ๊ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แม่ของน่ะ แม่ว่าของนะ
รถพ่ออยู่ไหนอะ คนคึกคัก คึกคัก คึกคัก ว้าย ข้างนอกหนาว แปลกเนาะ แอร์น่ะ เวลาหน้าหนาวอ่ะ ข้างในร้อน
นี่เปิดเมื่อคืนนี่ผู้เพิ่นพากันปิด
ข้างนอกผัดหนาว
เปิดแอร์นั่น
บ่ได้เปิด นอนแอร์เฮาหาบ่ได้เปิด อุ่นปิดไว้เลย
นอนโหลดหนาว
บ๊ายบาย เจอกันใหม่ อีกประมาณ 1 เดือนครึ่งนะจ๊ะ